คลิปนี้ผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับว่าวิถีกระสุนที่อัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยครับมีผลอย่างไรกับการเล่นจริงๆของพวกเราบ้างนะครับ ก็จะมีทั้งในส่วนของการทดสอบยิงผ่านกำแพง ยิงผ่านตัวบ้าน ยิงเข้าชุดเกราะ ยิงเข้าหมวก แล้วก็ยิงเข้ามุมแอบต่างๆ ที่เราเล่นกัน ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามรับชมในคลิปได้เลยครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบกันนะว่ากระสุนแพทใหม่ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยมันสามารถเจาะทะลุตัวกำแพงพวกนี้ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวดูระยะแล้วก็ damage กระสุนก่อนเลยครับ นี่คือปกติถ้ายิงนะครับ ก็จะเป็นเส้นแดงแบบนี้นะครับ แปลว่าอำนาจการทำลายล้างหรือว่า damage ของกระสุนเนี่ยก็คือเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่พอเรายิงไปไกลๆเนี่ยครับ อ่า เห็นไหมกระสุนมันจะย้อย แล้วมันจะมีปลายๆเขียวๆเห็นไหมครับ ถ้ามันเริ่มเขียวๆแบบนี้ แปลว่าอำนาจการทำลายหรือว่า damage ของกระสุนเนี่ยจะลดน้อยลงไปครับ แต่ว่าถ้าเป็นสีน้ำเงินเนี่ยก็คือ damage จะน้อยลงมากๆจนแทบไม่มีผลเลยนะครับ แต่ว่าก็ยังมี damage อยู่บ้างนะครับ
Okay.
อ่า แล้วก็อันนี้จะเป็นกำแพงเลเวล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ เดี๋ยวเราลองมายิงกันดูครับว่าเลเวลหนึ่งเนี่ยจะสามารถป้องกันเราจากกระสุนของ เอ เค ได้หรือเปล่านะครับ ยิงไปแล้ว ควับ เรียบร้อยครับ แดงฉาน แบบนี้ก็คือถ้าเรายืนตรงนี้นะครับ ตัวพรุนนะครับ ทะลุแน่นอนนะครับ ไม่สามารถป้องกันเราได้นะครับ เหมือนยืนอยู่ในพุ่มนะครับ ก็คือเข้าเต็มๆนะครับ ถ้าโดนยิง นี่ก็จะเป็นบ้านเลเวลสองนะครับ ก็เดี๋ยวลองยิงเลยครับ อันนี้บ้านเลเวลสองนะครับ วับ อ่า ก็คือกระสุนยังทะลุอยู่นะครับ บ้านเลเวลสอง พรุนเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า damage เบาลงนะครับ ก็คือสามารถซึมซับ damage ของกระสุนได้ในระดับหนึ่งนะครับ
Okay.
อ่า เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอันนี้กันครับ บ้านเลเวลสามนะครับ อ่า บ้านเลเวลสามเนี่ยเป็นสีน้ำเงินแล้วครับ ก็คือการ damage กระสุนได้เกือบทั้งหมดนะครับ แต่ว่าก็ยังทะลุอยู่นะครับ ก็คือถ้าเรายืนอยู่เนี่ยก็ได้รับ damage ของกระสุนอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านเลเวลสี่ครับ อ่า บ้านเลเวลสี่ก็ยังทะลุอยู่นะครับ แต่ว่า damage กระสุนก็น้อยลงครับ ก็เรามาทดสอบอันสุดท้ายกันเลยครับ ก็คือบ้านเลเวลห้านะครับ โอเคครับ ก็คือตอนนี้บ้านเลเวลห้าเนี่ยถือว่าแจ่มเลยนะ เป็นบ้านที่สามารถปกป้องเราได้นะครับ เลเวลอื่นก็คือวัดดวงนะครับ ใครยืนอยู่หลังกำแพงนี่ก็ต้องเอวพริ้วนิดนึงนะครับ จะได้หลบกระสุนได้ยกซ้ายยกขวานะครับ แมนก็อาจจะพรุนได้ ตอนนี้ผมจะมาทดสอบให้ดูครับว่า แล้วถ้าเรายืนอยู่หลังกำแพงจริงๆเนี่ย แล้วเราโดนยิงเข้ามาเนี่ยครับ damage จะเข้าตัวเราจริงๆเท่าไหร่นะครับ เอาเลยครับ นัดหนึ่ง โอเคครับ ก็ damage เข้าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี นะครับ สำหรับกำแพงเลเวลหนึ่งนะครับ ก็เรียกได้ว่า damage เนี่ยเข้าเต็มๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นี่ก็เป็นกำแพงตัวบ้านเลเวลสองนะครับ จัดมาครับ หนึ่งนัด โอเคครับ เลือดก็เหลือประมาณ ยี่สิบห้า นะครับ ก็คือ damage เนี่ยทะลุมาประมาณ เจ็ดสิบห้า นะครับ ก็ถือว่าช่วยกัน damage ได้มากกว่ากำแพงเลเวลหนึ่งนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังทะลุมามากอยู่ดีครับ นี่คือเส้นกระสุนสีเขียวนะครับ damage ลดลงประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบกำแพงบ้านเลเวลสามนะครับ เอาเลยครับ หนึ่งนัด
Nope.
อันนี้กระสุนฉลับครับ กำแพงเลเวลสามนะครับ ก็ damage เข้าประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าการ damage ได้มากกว่ากำแพงตัวบ้านเลเวลหนึ่งและเลเวลสองค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ เลเวลสามเป็นต้นไปนะ ถ้าจะทำบ้านก็คือต้องเป็นเลเวลสามตรงนี้นะขึ้นไปนะครับ ถึงจะปลอดภัยนะครับ เรามาต่อกันที่กำแพงเลเวลสี่ครับ กำแพงเลเวลสี่นี่มันกระสุนมันเฉไปเรื่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองไปยืนเลยครับทุกคน เอาละครับ หนึ่งนัด โอเค ก็เลือดลดไปประมาณ สิบห้า นะครับ อันนี้อาจจะเพราะว่าโดนคอด้วยนะครับ นี่ครับ กระสุนฉลับเข้าคอนะครับ ขออีกนัดนะครับ
Nope.
ก็คือกระสุนมัน เนี่ยครับ มันไม่ตรงนะทุกคน มันค่อนข้างจะแบบเฉไปเฉมา แล้วก็ damage ค่อนข้างที่จะไม่แน่นอนนะครับ สำหรับกำแพงเลเวลสี่นะครับ ก็เรียกได้ว่าหวังผลยากครับ ลองกาดยิงมาเลยได้ไหมครับ เอาละครับ ฮะ นี่ผมเป็นอมตะหรือเปล่าเนี่ย ขออีกทีครับ ถามจริง เพื่อนๆดูครับ พุนนะครับ ดู พุนนะครับ แต่ผมก็ยังมีชีวิตอยู่ ฉันอยากมีชีวิต โห ผมนี่เหลือจะเชื่อนะครับ ขออีกแม็กหนึ่งครับ ทุกคนดูครับ กว่าจะตายก็คือเลเวลสี่เนี่ยยิงทะลุจริงครับ แต่ว่า damage มันแทบจะลดลงจนไม่เหลือเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปทดสอบกำแพงเลเวลห้ากันครับ พร้อมโดนกาดยิงจัดมาเลยครับ หนึ่งแม็ก หน่อยนะครับ ก็คือกำแพงเลเวลห้าเนี่ยสามารถกัน damage ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาทดสอบปืนบาเลตกันนะครับ อันนี้ก็ขนาด เอ เค ยังทะลุ นี่กำแพงบ้านเลเวลสองนะครับ เลเวลสามนะครับ โอเคนะครับ กำแพงบ้านเลเวลสามก็นัดเดียวตายนะครับ กำแพงบ้านเลเวลสี่ก็นัดเดียวตายนะทุกคน อันนี้ไม่โดนเหรอ
ไม่โดนไม่โดน โดนนัดหนึ่ง
เลือดเหลือเท่าไหร่ครับ
เหลือยี่สิบ ไม่โดน ไม่โดน
<laughs> กระสุนมันฉลับเหรอ อ๋อ กระสุนมันฉลับนะครับ อ๋อ ก็คือโดนนัดหนึ่งเลือดเหลือยี่สิบเลยนะครับ เนี่ย แต่ว่ากระสุนมันฉลับเห็นไหมครับ เนี่ยดูที่ผมยิงมา กระสุนมันแบบ เบี่ยงเบนค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือบาเลตเนี่ยยิงทะลุ หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยทะลุได้หมดนะครับ แล้วก็ถ้าโดนเนี่ยก็คือนัดเดียวตายนะครับ ส่วนถ้าเป็น เลเวลห้าเนี่ยก็คือต้องสองนัดนะครับ แต่ว่ากระสุนมันจะ มีการเบี่ยงเบนวิถีนะครับ ทำให้เรายิงยากนะครับ นี่ขนาดเราเห็นชื่อนะทุกคน โอ้ ก็เนี่ยครับ กระสุนมัน โดนเบี่ยงนะครับ ก็ถือว่ายิงทะลุได้ครับ แต่ว่าอาจจะต้องแบบรัวกระสุนหน่อยนะครับ ตอนนี้เราจะมาทดสอบการยิงทะลุกำแพงบ้านกันบ้างครับ อันนี้ก็เป็นกำแพงบ้านเลเวลหนึ่งนะครับ โอเคครับ ก็เลเวลหนึ่งยิงทะลุนะครับ คล้ายๆกับตัวบ้านเลย อันนี้เป็นกำแพงเลเวลสองนะครับ อ่า เลเวลสองก็ทะลุสีเขียวคล้ายๆกับกำแพงบ้านนะครับ นี่ก็เป็นกำแพงบ้านเลเวลสามนะครับ โอเค กำแพงบ้านเลเวลสามก็ทะลุเป็นสีน้ำเงินนะครับ มีสีเขียวมาปนมาเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นกำแพงบ้านเลเวลสี่นะครับ อ้าว เดี๋ยวนะครับ อันนี้กำแพงบ้านเลเวลสี่เนี่ย กำแพงบ้านเลเวลสี่ยิงไม่ทะลุแล้วนะครับ โอเค อันนี้จะแตกต่างกับตัวบ้านนะครับ ก็คือตัวบ้านเนี่ย นี่นะครับ ตัวบ้านเลเวลสี่เนี่ยยังยิงทะลุอยู่นะครับ แต่ว่ากำแพงเนี่ยยิงไม่ทะลุแล้วนะครับ โอเค อันนี้เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ ถ้ากำแพงเลเวลสี่ยิงไม่ทะลุเลเวลห้านี่ก็คือไม่ทะลุแน่นอนนะครับ โอเค ก็บทสรุปตามนี้เลยนะครับ คือ ถ้าเป็นตัวบ้านเนี่ยเลเวลหนึ่งเนี่ยยิงทะลุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเป็นเลเวลสองเนี่ยก็ยังยิงทะลุอยู่นะครับ แล้วก็ damage จะลดลงในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนตัวเลเวลสามเลเวลสี่เนี่ยก็คือยิงทะลุนะครับ แต่ว่า damage เนี่ยน้อยลงมากๆจนแทบจะไม่มีผลนะครับ แล้วก็เลเวลห้าเนี่ยตัวบ้านสามารถกัน damage จากกระสุนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของกำแพงเนี่ยเลเวลหนึ่งเนี่ยก็คือทะลุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนเลเวลสองเลเวลสามเนี่ยก็คือยังสามารถทะลุได้แต่ว่า อำนาจการทะลุทะลวงก็จะน้อยลงนะก็คือเลเวลสองเนี่ย ทะลุได้แต่ว่าอำนาจการทำลายก็น้อยลงนะครับแล้วก็เลเวลสามเนี่ย ทะลุได้อำนาจการทำลายแทบจะหมดสิ้นไปนะครับส่วนกำแพงเลเวลสี่กับเลเวลห้าเนี่ยสามารถป้องกันตัวเราจากกระสุนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาล่ะเมื่อกี้เราก็ทดสอบการยิงกระสุน เอ เค ทะลุตัวบ้านแล้วก็กำแพงไปแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะมาทดสอบการยิงทะลุตัวคนกันบ้างครับตอนนี้ก็คือเลือดผมเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแล้วก็ stat ตัวละครผมเนี่ยก็คืออัพมา สาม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  นะครับ เลือดเนี่ยก็คือเต็มร้อยนะครับตรงนี้ ร้อย เอช พี นะครับ เดี๋ยวจะทดสอบด้วยการถูกกระสุน เอ เค แบบธรรมดายิงทะลุหน้าอกก่อนนะครับว่าจะทำ damage ไปที่เท่าไหร่นะครับ โอเคครับ สาม สอง หนึ่ง ยิงเลย โอเคครับกระสุนก็ทะลุมา เก้าสิบห้า นะครับ เลือดเหลือ ห้า เหลือไว้ทำไมนะครับ ก็ค่อนข้างสาหัสครับ แต่ว่าก็ยังไม่ถึงตายนะครับ อันนี้เป็นกระสุน เอ เค แบบธรรมดานะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระสุน taser นะครับ เอาเลย กระสุน taser ก็ความเสียหายประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้ครั้งที่สามนะครับ ผมจะทดสอบเป็นกระสุน เอ พี นะครับ เอาเลย ก็คือกระสุน เอ พี เนี่ยยิงทะลุแล้วก็ damage แรงที่สุดเลยนะครับ ก็คือนัดเดียวตายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันเพิ่มเติมนิดนึงครับ ก็คือความสามารถของชุดเกราะนะครับ เนื่องจากว่า patch นี้เนี่ยมันมีในส่วนของ การลดความเสียหายด้วยชุดเกราะ แล้วก็การเจาะทะลวง item ต่างๆนะครับ ผมก็จะมาทดสอบให้ดูครับว่าตรงนี้เนี่ยมันสามารถกัน damage ได้จริงๆแล้วเนี่ยเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกราะเลเวลหนึ่งนะครับ เป็นเกราะกันแทง อันนี้ก็เป็นกระสุน taser นะครับ แล้วก็ใส่เกราะเลเวลหนึ่งนะครับ เอาเลย โอเคครับ ก็คือกระสุน taser กับเกราะเลเวลหนึ่ง ก็คือเลือดเหลือประมาณ สิบสาม นะครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ก็ ประมาณนี้นะครับ จากเดิมเนี่ยเลือดเหลือประมาณ ห้า ใช่ไหมครับ ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมา หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า อันนี้จะเป็นการทดสอบเกราะเลเวลสองกับ เอ เค กระสุน taser นะครับ เอาเลย อ่า กระสุน taser ไม่สามารถยิงทะลุอันนี้ได้นะครับ ก็คือ damage เนี่ยน้อยลงนะครับ เห็นไหมครับ นี่แล้วก็มา เข้าแค่ตรงนี้นะครับ ก็คือยิงไม่ทะลุนะครับ แล้วก็เลือดเนี่ยจากเดิมเนี่ยครับ จะต้องเหลือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ อันนี้เหลือ หกสิบห้า เลยครับ ก็คือถ้าเป็นเกราะเลเวลสองเนี่ย กันกระสุนได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเทียบกับเลเวลหนึ่งนะครับ ก็คือเลเวลหนึ่งเนี่ยกันแทบไม่ได้เลย แทบไม่มีผลนะครับ เลเวลสองก็คือทำให้เราอึดขึ้นนิดหนึ่ง และนี่ก็คือชุดเกราะขวัญใจสาย พี วี พี นะครับ ก็คือเป็นชุดเกราะเลเวลสามนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันครับว่าเลือดจะเหลือเท่าไหร่นะครับ เอาเลย เยส ชุดเกราะเลเวลสามคือโดนยิงทะลุแต่ว่า ดูครับ เอช พี เหลือ แปดสิบเก้า เลยนะครับ
<laughs> Yeah, boy.
ผมบอกเลยครับว่าการได้โคตรเยอะครับ คือถ้าเราไม่ใส่เนี่ย เพื่อนๆดูครับ จำได้ไหมว่าเลือดเหลือเท่าไหร่ เลือดเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่อันนี้คือโดนยิงทะลุเต็มๆนะครับ เลือดเหลือ แปดสิบเก้า ครับ แถมแผลเป็น ซี หนึ่ง ด้วยครับ
Huh?
โคตรโกง อ่ะผมขอ อ่ะยิงอีกนัดหนึ่งครับ โอ้โห นี่สองนัด เลือดก็ยังเหลือ เจ็ดสิบแปด นะครับทุกคน แล้วก็ยังเป็นแผล ซี หนึ่ง นะครับ ขอนัดที่สามหน่อยครับ นัดที่สามนะ ขอนัดที่สี่ครับ นัดที่ห้าครับ อ่า เลือดเหลือ สี่สิบแปด แล้วนะ นัดที่หกครับ นัดที่เจ็ดครับ นัดที่แปดครับ นัดที่เก้าครับ นัดที่สิบครับ โอ้โห ผมบอกเลยครับว่าเกาะสามโคตร โอ พี คือถ้าโดนยิงแบบตรงกลางเกาะกลางหน้าอกเนี่ยครับ ต้องใช้กระสุนถึง สิบ นัดเลยนะทุกคน บอกเลยว่าโคตรโกง เอาล่ะ เมื่อกี้เราก็ทดสอบความคงทนของชุดเกราะแต่ละชนิดไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาทดสอบให้ดูครับว่าชุดเกราะเลเวลสามเนี่ย เมื่อเจอกับกระสุน เอ เค แต่ละชนิดเนี่ย ชุดเกราะจะกัน damage ได้มากขนาดไหนแล้วเราจะเหลือเลือดเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเริ่มต้นด้วย เอ เค แบบกระสุนธรรมดาก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยเลือดก็คือมี หนึ่งร้อย เต็มนะครับ แล้วก็ชุดเกราะเนี่ยความคงทนอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ เอาเลยครับ หนึ่งนัดที่หน้าอกครับ โอเคครับ ก็เกราะลดลงไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลือดเหลือ เก้าสิบเอ็ด นะครับ ตามมาด้วยบาดแผล ซี หนึ่ง เล็กน้อย สอง แผลนะครับ ขออีกนัดหนึ่งครับ เกราะเหลือ แปดสิบห้า นะครับ ก็คือนัดละ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เลือดเหลือ แปดสิบสอง นะครับ ลดลงไป สิบแปด ก็นัดละ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะทดสอบเป็นกระสุน taser นะครับ เอาเลย กระสุน taser หนึ่งนัดอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เกราะลดไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ขออีกนัดหนึ่งครับ โอเค เกราะก็คือเหลือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน เลือดก็คือเหลือใกล้เคียงกันนะครับ แปดสิบสาม นะครับ เมื่อกี้เราก็ทดสอบกระสุน taser ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะทดสอบเป็นกระสุน เอ พี กันบ้างครับ อันนี้ก็ชุดเกราะใหม่แล้วก็เลือดเต็มร้อยนะครับ จัดมาครับ หนึ่งนัดที่หน้าอก เฮ้ย ผมบอกเลยครับว่ากระสุน เอ พี นี่ถึงแม้จะทำ damage ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ชุดเกราะนะครับ แต่ว่ามันเข้าเลือดครับทุกคน เห็นไหมครับ หนึ่งนัดนี่เหลือ เจ็ดสิบ เลยนะครับ แล้วก็เป็นแผล ซี สาม กับ ซี สอง ด้วยนะครับ ขออีกหนึ่งนัดครับ อ่า เกราะก็คือเหลือ แปดสิบห้า เท่ากันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระสุนอะไรก็ตาม แต่เลือดนี่สิครับ เหลือ สามสิบห้า ครับทุกคน แล้วก็เป็นแผล ซี สี่ ซี สาม ด้วยนะครับ ขากระเพกด้วยนะครับ ก็คือกระสุน เอ พี นี่เจาะเกราะนะครับ ถือว่าของดีนะครับ อันนี้ แจ๋วเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้จริงนะครับ คุ้มค่ากับการซื้อนะครับ ราคาแพงกว่า สอง เท่าก็ยังน่าสนใจอยู่นะอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นการทดสอบประสิทธิภาพของหมวกนะครับ ว่าจะสามารถกัน damage กระสุนได้เท่าไหร่นะครับ สำหรับหมวกที่ทดสอบในรอบแรกนะครับ ก็จะเป็นหมวก Military Helmet นะครับ แล้วก็ใช้กระสุน เอ เค แบบ Tracer นะครับ เดี๋ยวผมจะหันหลังให้ให้ยิงโดนหัวง่ายๆนะครับ เอาเลย โอเคนะครับ หนึ่งนัดเข้าที่หัวแตกนะครับ มีหมวกก็ไม่ช่วยอะไรเท่าไหร่นะครับ หมวกใบถัดไปที่เราจะทดสอบนะครับ ก็คือ Combat Helmet นะครับ เอาเลยครับ โอเคครับ หน้าขมำเหมือนเดิมนะครับ ผลลัพธ์ออกมาไม่แตกต่างกันนะครับ แล้วมาถึงการทดสอบสำคัญนะครับ หมวก Level สาม นะครับ ก็เป็น เค สิบสาม Helmet นะครับ ถือว่าเป็นหมวกที่ผมฝากความหวังไว้มากที่สุดครับผม เรามาเริ่มทดสอบกันเลยครับ จัดมา หนึ่ง นัด หน้านี้ ผมบอกเลยครับว่า หมวกเลเวลสามแม่งโคตรก๊อต เอาขออีกทีครับ เผื่อยิงไม่โดน สองนัด ความคงทนลดลงไปเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และเลือดดูครับ เก้าสิบเจ็ด ฮัลโหล เก้าสิบแปด นะครับ เหลือจะเชื่อ ขออีกนัดครับ ก็คือ damage เนี่ยเข้าหมวกนัดละ ยี่สิบห้า นะครับ แต่ว่าเลือดเนี่ย นัดละเปอร์เซ็นต์ครับเพื่อนๆ แม่งโคตร fucking cheat แม่งโคตรขี้โกงนะวันนี้ นัดต่อไปเราน่าจะได้ไปคุยกับยมบาลนะครับ ขออีกนัดนึงครับ โอ้โห เอ เค สี่ นัดครับทุกคน หมวกสาม ผมบอกเลยครับว่าโคตรโกง เนื่องจากการทดสอบเมื่อสักครู่นี้นะครับ หมวกเลเวลสามเนี่ย มันสามารถป้องกัน damage ของกระสุน Taser จาก เอ เค ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยสงสัยครับว่า แล้วถ้าเป็นกระสุน เอ เค แบบ เอ พี บ้างล่ะ มันจะกัน damage อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยครับ หันหลังปุ๊บ จัดมาครับ หนึ่งนัด เรียบร้อยครับทุกคน กลับสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น สรุปแล้วนะครับ ถ้าเป็นหมวกเลเวลสาม จะโดนกระสุน เอ เค ธรรมดาหรือ เอ พี เนี่ย จะต้องโดนยิงทั้งหมด สี่ นัดนะครับ ถึงจะตายนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกระสุน เอ พี เนี่ย คือถึงแม้ว่าจะใส่หมวกเลเวลสาม ก็ตามนะครับ โดนยิงนัดเดียวกะโหลกแตกครับทุกคน ก็ตามนี้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวแถมให้นะครับ จะเป็นการทดสอบการป้องกันกระสุนจาก เอ็ม พี ไฟว์ นะครับ เป็นกระสุนแบบ Taser นะครับ แล้วก็ผมจะใส่เป็นเกราะเลเวลสามนะครับ ลูดมาเลยครับ ทางแม็ก ยิงเข้าเกราะเลยครับ ทุกคนครับ ทุกคนเห็นเหมือนผมไหมครับ อันนี้คือกระสุน เอ็ม พี ไฟว์ นะครับ เมื่อผมใส่เกราะโดนลูดไปหนึ่งแม็กนะครับ ระยะเผาขน เกราะเหลือ สามสิบสี่ เลือดเหลือ หนึ่งร้อย นะครับ เหลือจะเชื่อ คือ damage เข้าเกราะล้วนๆ ก็คือแบบลูดมาไม่ตายครับ ถ้าโดนเกราะอย่างเดียวนะครับ เมื่อกี้ เอ็ม พี ไฟว์ ทดสอบไปแล้วนะครับ ปืนถัดมาที่เราจะทดสอบนะครับ ก็คือปืน ยู เอ็ม พี นะครับ อันนี้นะครับ ยู เอ็ม พี ก็ใช้กระสุนเทเซอร์เหมือนกันนะครับ กระสุนใหญ่กว่าเป็นกระสุนจุดสี่ห้านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ จัดมาครับ หนึ่ง แม็ก เข้าที่เกราะ อู้โอเคครับ ก็คือตอนนี้ หนึ่ง แม็ก เข้าเต็มๆเกราะนะครับ เลือดเราก็ยังคงเป็น หนึ่งร้อย อยู่นะครับ แล้วก็ตัวเกราะเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะทดสอบด้วยปืน เอ เอส วาล กันบ้างนะครับ โอ้โห อันนี้ เอ เอส วาล นะครับ เลือดเราก็ยังคงเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ แต่ว่าตัวเกราะเนี่ยเหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคน อันนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการใช้ปืน เอ เค ยิงรถกันนะครับ ก็สำหรับรถที่จะใช้ทดสอบจะเป็นรถ เรเจอร์ นะครับ ถ้ายิงประตูเป็นงี้ครับ ถ้ายิงประตูเนี่ยก็ทะลุเป็นสีน้ำเงินนะ damage น่าจะเข้าน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสีเขียวเนี่ย สีเขียวมันโดนที่รูตัวที่จับใช่ไหมครับ ก็อาจจะเข้าเต็มนะครับ เข้าไหมครับ เลือด
ไม่ลดเลย
เลือดไม่ลดเหรอ
ใช่อันนี้เข้าแล้วแต่ว่าเบามาก
ประมาณเหลือเท่าไหร่ครับ
เหลือแปดสิบสี่ครับ
อ๋อ คือเข้าแต่เบานะครับ
นี้เหลือเจ็ดสิบเจ็ด
โอ้ก็คือแทบไม่เข้าเลยนะครับทุกคน คือต่อให้กระสุน ต่อให้แบบเลือดลดแต่ว่า เหลือเท่าไหร่แล้วครับ
เหลือสามสิบเจ็ดครับ
โอ้โห คือ ต้องยิงแบบเป็นแม็กอะครับทุกคน คืออันนี้ขนาดไม่ติดเกราะนะ เนี่ย damage สีน้ำเงินเนี่ยครับ แต่ว่า damage จริงมันเข้าน้อยครับทุกคน ก็เมื่อกี้เราทดสอบรถเบรเจอร์แบบเปล่าๆไปแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เราจะมาทดสอบรถเบรเจอร์แบบแต่งเต็มนะครับ เดี๋ยวลองยิงกันดูครับ เข้าไหม
ไม่เข้าเลย
ไม่ทะลุเลยเหรอ
ใช่ไม่ไม่มี damage
โอ้ยขอโทษเฮ้ย เป็นไง
ไม่เข้าเลยกระสุนไม่เป็นไม่
โอ้ยเกาะนี้โคตรเจ๋ง
ทะลุเลย
บอกเลยว่าเกราะนี้เจ๋งแจ๋วสุดๆนะครับ ดู ยิงไปนี่คือไม่เข้าเลยนะครับ ไม่เข้าเลยเหรอ
ไม่โดนเลย
เชี่ยทุกคน เกาะโคตรก๊อต เดี๋ยวลองฟังนี้ดูครับ
กระสุนมันหักขึ้นฟ้าหมดเลย
อุ้ยมัน มันฉลับไปหมดเลยทุกคน เกิน หูเกาะแบบโคตรดี แต่ถ้าอันนี้น่าจะทะลุอย่างแน่นอนนะครับทุกคน เดี๋ยวลองเปิดกระโปรงหน้าสิ เฮ้ย อ่า ก็คือถ้า ถ้ายิงทะลุตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ประมาณตรงเนี้ย ก็จะโดนคนขับอย่างแน่นอน ถ้าอยู่ขับในระนาบนะครับ มันจะเข้าหัวนะครับ แต่ว่าถ้ายิงที่เป็นเกราะเนี่ย คือยิงไม่เข้าเลยนะครับ รถคันนี้ ถือว่าแพทนี้เนี่ย เกราะรถออกแบบมาค่อนข้างดี แล้วก็ปกป้องคนขับได้อย่างแท้จริงนะครับ คุ้มค่านะครับที่จะติดตั้งเกราะหนักให้กับรถของเราครับ เมื่อกี้ก็ทดสอบไปแล้วนะว่าปืน เอ เค เนี่ยไม่สามารถยิงทะลุเกราะของรถได้นะครับ ทีนี้เนี่ยมันมีคำถามครับว่าแล้วถ้าเป็นปืนบาเลตล่ะ จะยิงทะลุได้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับ เรียบร้อยครับทุกคน ก็คือถ้าเป็นบาเลตเนี่ย ยิงทะลุเกราะได้แบบสบายนะ เพราะว่าเป็นปืนที่อำนาจการทำลายล้างของมันสูงครับทุกคน อ่า อันนี้เราจะมาทดสอบกันนะครับว่าตู้ยอดฮิตที่คนชอบเข้าไปแอบเข้าไปซ่อนของเนี่ย จะสามารถกัน damage ของ เอ เค ได้หรือเปล่านะครับ ยิงเลยครับ ก็คือจะสังเกตเห็นว่าพอยิงเข้ามาปุ๊บ damage ก็กระสุนก็เกิดการเบี่ยงเบนนะครับ เนี่ยครับ แต่ว่าก็คือทะลุไปยันหลังตู้เลยนะครับ ถ้าคนอยู่นี่ก็คือพรุนแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบนะครับว่าแล้วถ้าเป็นกล่องผ้าแบบนี้เนี่ยจะถูกยิงทะลุได้หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับทุกคน ทะลุนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาทดสอบนะว่าแล้วถ้าเรามาอยู่ในตู้รถไฟแบบนี้นะครับ เราจะสามารถหลบกระสุนได้หรือเปล่านะครับ เอาเลยครับ ก็คือหลบได้นะครับ หลบได้ที่โลกหน้านะครับ ได้เกิดเตียงนะครับ เรียบร้อย อันนี้เราจะมาทดสอบในกล่องนี้กันครับ ว่าต้องแอบหุ่นนิดนึงนะครับ ตื่นเต้นสุดๆ เอาเลยครับ ยิงเลยครับ โอเคนะครับ ก็ตู้ๆแบบนี้ก็ไม่สามารถกัน damage กระสุนได้เช่นเดียวกันนะครับ กระสุนทะลุนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบกันนะครับว่า แล้วถ้าเป็นกำแพงหนาๆแบบเนี้ย กระสุน เอ เค จะยิงทะลุได้หรือเปล่านะครับ อ่ะลองยิงเลยครับ หนึ่งนัด ก็คือทะลุนะครับ แต่ว่าเส้นกระสุนกลายเป็นสีน้ำเงินฟ้าๆนี้นะครับ แล้วก็มีการเบี่ยงเบนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองยืนรับ damage นะครับว่ามันจะลดจริงๆเท่าไหร่นะครับ เอาละครับ โอ้โห ลดไป สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเข้าเยอะนะ กำแพงอย่างนี้ก็ยิงทะลุได้นะครับทุกคน ก็ต้องระวังตัวกันไว้นิดนึงนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะว่า แล้วถ้าเป็นประตูแบบเนี้ยจะโดนยิงทะลุหรือเปล่านะครับ จัดมา โอเคครับ ไม่เหลือนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะทดสอบนะครับว่า แล้วถ้าเป็นกล่องกล่องแบบกล่องอุปกรณ์พวกนี้จะทะลุหรือเปล่านะครับ ยิงนะครับ เฮ้ย กระสุนมีหลายสีนะครับ เลือดไม่ลดเลยนะครับ อันนี้ รวมมาเลยครับแม็กหนึ่ง โอ้โหผมนี่เปิดสูตรอมตะหรือเปล่าครับ อันนี้คือกระสุนสีแดงแต่ว่า damage ไม่ทะลุนะครับทุกคน กล่องนี้ก็คือสามารถหลบได้นะครับ แจ๋วเลยนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราลองมาแอบหลังต้นไม้ดูบ้างครับ ว่ากระสุนจะทะลุมาหรือเปล่านะครับ เอาเลย โอเค หลังต้นไม้หลบกระสุนได้นะครับ กระสุนสีแดงไม่ทะลุครับผม สำหรับคลิป อี พี นี้ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย